ผมก็ไปพบกับนักศึกษากศน ได้รับความอนุเคราะห์จาก ท่านเลขากศน ท่านก็ได้สั่งการแล้วก็ไปแต่ละจังหวัดก็ ให้ได้พบปะบรรยายการเมืองสีขาวแบบนี้ เพราะฉะนั้นเวลานี้เนี่ยผมถึงกล้าเรียนว่า มีคนรู้จักการเมืองสีขาวและมีปฏิญญากับเราที่จะทำการเมืองให้เป็นสีขาว เกินกว่าสิบล้านคน แล้วอย่างนี้ครับ ทุกครั้งเวลาบรรยาย ไม่มีใครค้านเรื่องการเมืองสีขาว แม้แต่ บางท่าน ที่ผมพูดมานี่ถูกแทงใจดำ เขาก็กลับมานึก แล้วก็กลับไปว่าเออต่อไปเขาไม่ทำแบบนี้ เขาไม่ทำแบบที่ผ่านมาเขาทำ เขาบอกว่าผมพูดจริงและเพื่อประเทศชาติจริง วันหยุดนะผมอยู่บ้านสบายๆนะฮะเงินเดือนก็ให้หรอ ไม่ทำอะไรก็ได้ ทำหน้าที่ในสภาก็พอ แต่ไม่ได้หรอกครับปล่อยให้บ้านเมืองเป็นงั้นไม่ได้หรอกครับต้องออกมาอย่างนี้ครับ และอย่างน้อยสุด ถ้าท่านรับสู่อ้อมอกอ้อมใจของท่านทั้งหมด ก็ประเสริฐที่สุด บางท่านอาจจะไม่รับรับไปสักครึ่ง ก็เกือบเกือบจะประเสริฐ ก็ดีแล้วก็ จากสื่อ ที่กระผมออกทีวี วิทยุหนังสือพิมพ์ นี่แหละครับทำให้คนเริ่มรู้จักมากขึ้นมากขึ้นนะครับ นี่ผมก็ มี แผ่นพับเนี่ยแจกให้กับท่านนะฮะ แล้วมีแผ่นปลิวหรือไม่แผ่นปลิว เออท่านทีมงานแผ่นปลิวมีเปล่า แจกแล้วนะฮะแผ่นปลิวนี่หน้าหนึ่งการเมืองสีขาวหน้าหนึ่งการเมืองสีดำนะฮะ ดาวนี้นะครับ คราวนี้ที่ผมต้องออกสื่อออก ทีวีวิทยุหนังสือพิมพ์ก็เพื่อต้องการขยายให้มันเร็วขึ้นเพราะผมเองกว่าจะคืบไปแต่ละจังหวัดจังหวัดเนี่ยมันช้า อะวันนี้ผมมาที่นี่พรุ่งนี้ผมก็ไปคุยกับกศนก็ในนครราชสีมาเหมือนกัน เมื่อวานนักเรียนก็ที่สิงห์บุรี นะครับ เดี๋ยวสัปดาห์หน้านุ่นก็ไปมีชลบุรีนครนายก อยุธยา อันนั้นนักเรียนล้วนๆนะครับ ทำไมต้องไปพบนักเรียนครับ เพราะว่านักเรียนเนี่ยเป็นเยาวชน เยาวชนคืออนาคตของชาติ จำเป็นที่จะต้องไปพบปะแล้วก็ไปพูดคุยกัน จำเป็นต้องไปพบปะไปพูดคุยกันไปมอบการเมืองสีขาวให้ลูกหลานนักเรียนเนี่ย ได้ เก็บไว้ในใจ ที่สำคัญผมอยากจะกราบเรียนท่านที่เคารพ การมีส่วนร่วมของประชาชนสำคัญยิ่ง ทุกท่านถ้าเห็นว่าการเมืองสีขาวดีนะฮะ เราต้องช่วยกันนะครับ ผมเรียนถามก่อนนะฮะ ว่าท่านที่เคารพทั้งทุกท่านนะครับการเมืองสีขาวดีไม่ดีครับ ผมถามตรงๆอีกหน่อยนะในนี้มีใครเคยรับเงินซื้อเสียงไหมครับ รับทุกท่านเลยเหรอ ผมว่าไม่หรอกเป็นไปไม่ได้ เอาอย่างนี้นะฮะ ท่านที่บอกว่าเคยรับเงินเนี่ย ผมขอบคุณมากที่ท่านพูดตรงไปตรงมา ผมขอขอบคุณท่านเป็นคนดีที่ไม่โกหกโป้ปด ท่านพูดตรงไปตรงมาดีผมขอบคุณท่านส่วนท่านที่บอกว่าไม่เคยรับผมก็สรรเสริญท่าน ว่าท่านนี่การเมืองสีขาวล่วงหน้าไปแล้ว แต่ท่านเชื่อไหมถ้าหลังจากเดี๋ยวบรรยายจบเนี่ยแล้วถามใหม่เนี่ย ท่านจะบอกว่าต่อไปท่านจะไม่รับกันเลย เพราะท่านรู้ถึงความ อาจจะวิกฤตของประเทศเนี่ยตามมานะครับ ท่านที่เคารพครับวัน วันที่สามในมะรืนนี้นะฮะ ชุผมได้รับการนัดหมายจากโทรทัศน์รัฐสภา ให้ไปพูดเรื่องการเมืองสีขาวล้างการเมืองสกปรก อาจจะช่วงเก้านาฬิกาถึงสิบนาฬิกานะฮะถ้าทางสถานีไม่ผิดพลาด บางครั้งก็กลัวนะทีวีนัดแล้ว ไม่รู้พอเรื่องการเมืองสีขาวล้าง การเมืองสกปรกเนี่ย ไม่รู้จะถูกสั่งแบนหรือเปล่า แบนไม่ให้ออกหรือเปล่า เพราะว่าผมพูดตรงเกินไปอ่ะแล้วเจาะเกินไปอ่ะ ผมบางทีผมก็ถามท่านที่เคารพเหมือนกันนะไปบางที่ผมถามบอกว่าท่านที่เคารพครับจะให้ผมพูดแบบถนอมน้ำใจหรือจะให้ผมพูดแบบขวานผ่าซาก ทุกคนบอกขวานผ่าซากผมบอกถ้าขวานผ่าซากนี่ปิดประตูคุยกันนะเว้ากันซื่อๆพูดกันตรงๆนะ อ่าโอเคก็อย่างนั้นก็พูดสบายใจ ถ้าบอกว่าพูดแบบถนอมน้ำใจ ผมก็จะพูดพอพอสองสามคำแล้วขอตัวกลับ ผมพูดไปเดี๋ยว พูดภาษาชาวบ้านเจอตีนไม่ได้ ตายเลยครับไม่ล้อเล่นนะ ทีนี้ วันที่สามกับวันที่สี่เนี่ยที่วุฒิสภาเนี่ยนะฮะ จะมีการ กฎหมายงบประมาณเข้า ซึ่งสวเนี่ยมีทั้งหมด ตอนนี้หนึ่งร้อยสี่สิบหกคนจากจากหนึ่งร้อยห้าสิบ ก็จะได้เวลาเท่าไหร่ก็ต้องแบ่งกันคนละกี่นาทีกี่นาที ตัวผมเองก็ได้รับ เป็นตัวแทนของคณะกรรมาธิการ เศรษฐกิจพาณิชย์อุตสาหกรรม คือคณะเนี่ยได้มาสามสิบนาที เขาก็เลือกคนจะพูดสามคน คนละสิบนาทีก็ผมก็เป็นหนึ่งในสามที่ได้พูดอภิปรายงบประมาณ ผมก็จะอภิปรายงบประมาณแล้วก็เรื่องงบประมาณที่มันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเนี่ยเหมือนสักครู่ที่ผมพูดอย่างนี้ และผมก็จะจะพูดถึงเรื่องการเมืองสีขาว รัฐบาลควรเอาการเมืองสีขาวมาประกาศเป็นวาระแห่งชาติ ให้เป็นรัฐบาลสีขาวได้ไหม แต่ละกระทรวงให้เป็นกระทรวงสีขาวได้ไหม ประกาศให้เป็นวาระแห่งชาติไหนๆก็บอกว่าจะป้องจะปราบทุจริตแล้วอ่ะ ถ้าการเมืองสีขาวเนี่ยประกาศเป็นวาระแห่งชาติเมื่อไหร่ ผมจะได้ไม่ต้องตะเวนตะเวนไปที่ไหนอีกถือว่ารัฐบาลเนี่ยรับเอาเรื่องไปทำแล้วรัฐบาลไปมีกลไกที่ใหญ่โตมโหฬารรัฐบาลมีกำลังคนมีอะไรถ้ารัฐบาลเอาจริง ผมเชื่อว่าข้าราชการประจำก็ต้องร่วมมือ และมีการสื่อประชาสัมพันธ์ออกไปทั่วทุกหัวระแหงนะฮะทั้งหนังสือพิมพ์ทั้งวิทยุทั้งโทรทัศน์เนี่ยพี่น้องประชาชนจะเห็นด้วยกับการเมืองสีขาวแล้วจะลุกขึ้นมามีส่วนร่วมกับรัฐบาลทำให้การเมืองสีขาวทำให้เรื่องของการซื้อสิทธิ์ขายเสียงเป็นเรื่องที่เชยเป็นเรื่องที่ล้าสมัยและจะหมดไปจากสังคม เหมือนกับเรารณรงค์เรื่อง เลิกเลิกสูบบุหรี่ เมื่อสิบกว่าปีก่อนครับถ้าห้องนี้นั่งอย่างนี้นะครับควันขโมงเลยครับ คนนู้นก็หยิบสูบคนนู้นก็หยิบสูบไอ้ข้างๆก็ <laughs> เหม็นเหม็นแต่ก็ต้องทนเพราะว่าทุกคนอิสระเสรีภาพที่จะสูบบุหรี่ หลังจากรณรงค์มาปีแล้วปีต่อมาต่อมาต่อมาเนี่ย เออลดได้จริงไง ในห้องเนี้ยมีใครกล้าหยิบบุหรี่ขึ้นมาสูบไหมตอนเนี้ย ไม่มีหรอกครับหยิบขึ้นมาเนี่ยโดนนะ โดนคนข้างๆนี่ไล่เลยนะอย่าล้อเล่นนะ เดี๋ยวนี้ยังมีคนยังไม่ได้เลิกสูบบุหรี่ที่ยังติดอยู่บ้าน ต้องแอบไปสูบตามหัวมุมตึกนะตามซอกตามซอย อยู่ไม่กี่คน งานเลี้ยงทั้งหลายไม่มีแล้วงานประชุมทั้งหลายไม่มีแล้วสถานที่ราชการไม่มีแล้ว อยู่บ้านยังไม่ได้เลยครับ อยู่บ้านหยิบบุหรี่มาสูบลูกหลานมันว่าเอาอ่ะ บุหรี่เป็นภัยต่อสุขภาพ และคนข้างเคียงแน่สอนอีก วันหนึ่งนะครับถ้าการเมืองสีขาวเนี่ยเด็กๆรับเอาการเมืองสีขาวไว้ในใจอันบริสุทธิ์ของพวกเขาแล้วเนี่ย หรือสื่อทั้งหลายเนี่ย ได้ป้อนเอาการเมืองสีขาวให้กับเด็กๆแล้วนะครับ เด็กจะสอนพ่อแม่ละ รู้ว่าจะมีการเลือกตั้งถามเลยพ่อแม่แม่พ่อ ไปรับเงินเข้ามาเปล่า ไปรับเงินเข้ามาเปล่า รับลูกก็ให้มาก็ไม่รู้ทำไงเกรงใจรับไว้ พ่อแม่ทำผิดนะนี่การเมืองสีดำมันเชยแล้วมันเก่าแล้วเดี๋ยวได้คนไม่ดีเข้าไปเขาเอาเงินนำเขาซื้อเสียงพอเขาเข้าไปปั๊บเขาไปถอนทุนคืนนะพ่อนะแม่แม่รู้เปล่านะสวดพ่อสวดแม่ยาวเลยทีนี้ เอาเอาเอา งั้นพ่อกับแม่จะเอาเงินไปคืนกกตเขาบอกกับเขาเลยว่าเนี่ยเผลอรับมาแล้วพ่อกับแม่จะได้บริสุทธิ์ วันหนึ่งนะครับ การเมืองสีขาวจะเป็นแบบเลิกสูบบุหรี่ ก็ผมทำมาสี่ปีครึ่งได้แค่นี้ สิบล้านคนที่รู้ แล้วก็แค่สามสิบ สามสิบเอ็ดจังหวัด โอ้โห แล้วผมสวเลือกตั้งอ่ะ ผมอยู่อีกปีครึ่งเองอ่ะผมจะเดินได้อีกสักกี่จังหวัด ถ้าผมไม่พยายามผลักดันให้รัฐบาลมาประกาศเป็นวาระแห่งชาติให้จงได้ นี่ผมก็เลยเรียนกับพี่น้องครับกราบวิงวอนนะครับว่า การเมืองสีขาวเนี่ยท่านได้โปรดรับเอาไว้เลยครับ ในอ้อมอกอ้อมใจอันบริสุทธิ์ของท่าน ของน้องลูกหลานนักเรียน ของท่านผู้มากด้วยประสบการณ์ ทุกท่านรู้ดีว่าการเมืองสีขาวพูดออกมาแค่นี้ท่านก็รู้แล้วว่าดี และท่านก็รู้แล้วว่าการเมืองของเก่ามันสกปรกไอ้ที่เห็นมาเนี่ยบ้านเมืองมันจะชิบหายวายวอดเพราะไอ้พวกทะเลาะกันแล้วก็โกงกันกินนั่นแหละครับ แหมพูดตรงไปนะขอขอโทษที่ใช้ภาษาชาวบ้าน ทีนี้ท่านรู้ดีอยู่แล้วท่านก็รับเอาการเมืองสีขาวเอาไว้ แล้วช่วยกันประชาสัมพันธ์ต่อๆไปนะครับท่านครับท่านคนเดียวช่วยบอกไปสิบคน ก็จะเป็นประโยชน์กับประเทศชาติอย่างมหาศาล ท่านคนเดียวบอกไปสิบคนแล้วบอกพวกที่สิบคนบอกไปบอกอีกคนละสิบคน มันจะกลายไปจากหนึ่งเป็นสิบสิบเป็นร้อยร้อยเป็นพันพันเป็นหมื่นหมื่นเป็นแสนแสนเป็นล้านล้านเป็นสิบล้านสิบล้านเป็น หกสิบกว่าล้านคน เท่ากับการเมืองสีขาวปูพรมไปทั่วประเทศ พี่น้องครับต้องทำ ต้องมีส่วนร่วม ไม่งั้นเราจะเห็นประเทศเพื่อนบ้านของเรา พัฒนาแซงเราแซงเราแซงเราไป ประเทศที่เคยเป็นคู่แข่งกับเราทางใต้ของเรา เมื่อก่อนนี้เป็นรองเรา เดี๋ยวนี้เขา แซงเรา สองประเทศไปแล้วเราสู้เขาไม่ได้ไม่เห็นฝุ่นเลย ทางเหนือ ทางอีสานประเทศเพื่อนบ้านติดกับเรา กำลังพัฒนากันอย่างขมักเขม้น แล้วนโยบายเขาจะไปสู่เป้าหมายเขาก็เดินจริงๆของเราการพัฒนาเริ่มชะงักเริ่มชะลอเริ่มทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันไม่รู้พอเปลี่ยนรัฐบาลชุดหนึ่งก็เปลี่ยนนโยบายแบบหนึ่ง เพราะฉะนั้นการพัฒนาของเราจึงมันไม่ค่อยพุ่งไปตามเป้าหมาย ก็เห็นในเพื่อนบ้านจะเริ่มแซงเราแซงเรา ก็ผมไม่อยากจะระบุหรอกว่าประเทศเพื่อนบ้านประเทศไหนที่ด้อยพัฒนากว่าเราและกำลังจะแซงเรา แต่ผมคิดว่าทุกท่านทราบดี ดังนั้นเนี่ยนะการเมืองสีขาวจึงจำเป็นต้องอยู่กับพวกเรา อยู่คู่กับพวกเรา ไปไหนเนี่ย คือเราไม่ได้รับท่านจดทะเบียนลงทะเบียนหรือว่าอะไรสัญญากันว่าการเมืองสีขาวมาเป็นลายลักษณ์อักษรไม่มีครับ แต่เราพบกันวันนี้เนี่ยผมประมาณว่าสามร้อยกว่าท่าน เราได้พูดคุยกันการเมืองสีขาวด้วยเจตนาวิสุทธิ์ของคณะ ที่กับผมมาเนี่ย เราก็เอาตรงนี้อยู่ในใจของท่านเถิด แล้วช่วยกันพัฒนา การเมืองสีขาวให้เป็นให้ให้เกิดขึ้นในประเทศไทยครับ และท่านที่ถามบอกว่าบุคคลเราจะรู้ได้ยังไงแล้วก็เราพรรคแบบไหนเราจะไม่เลือกครับท่านครับเนี่ยในนี้มีบอกไว้เลย พรรคการเมืองหรือคนที่เราไม่ควรเลือกก็คือหนึ่งทุ่มเงินซื้อเสียง อันที่สองก็คือกระทำอย่างหนึ่งอย่างใดที่ผิดกฎหมาย อันที่สามตรงๆนะ มีเจ้าพ่อมีนักเลงมีนายทุนที่ประกอบอาชีพไม่สุจริตสนับสนุนอยู่ ค้าของเถื่อน สิ่งผิดกฎหมายแต่ดันมาเป็นสมาชิกพรรคมาเป็นผู้สมัครอย่างเงี้ยไม่ควรเลือกเลยถ้าพรรคไหนมีอย่างนั้นไม่ควรเลือก สี่ที่เขาไม่แก้ไขปัญหาแต่สร้างปัญหาให้ประชาชนและประเทศชาติ อย่างเงี้ย ไม่ควรเลือกเด็ดขาด ผมไม่โจมตีใครนะครับแต่ผมพูดไปตามเนื้อหาว่าถ้าเป็นแบบนี้บุคคลเหล่านี้พรรคการเมืองเหล่านี้ใช้เงินนำเหล่านี้เข้าไปบริหารประเทศนะครับมีแต่กอบโกย การพิจารณาว่าใครดีใครไม่ดีดูเงี้ยถ้าซื้อเสียงเมื่อไหร่ก็สันนิษฐานเลยว่าเข้าไปถอนทุน ธุรกิจการเมือง แต่ถ้าไม่ซื้อเสียงเลย อันนั้นคนดีสันนิษฐานไว้ก่อนว่าคนดีเขาสู้ด้วยอุดมการณ์ สู้ด้วยความสามารถสู้ด้วยความดีมาแข่งกันเนี่ยผมก็วิงวอนนักการเมืองด้วย ว่าแข่งกันด้วยความดีแข่งกันที่สร้างศรัทธาให้ประชาชนเขาเลือกเราด้วยเสียงบริสุทธิ์โอ้โหและความภาคภูมิใจนั้นมันจะเกิดขึ้น แบบมหาศาล แต่ผมเองเป็นสวมาสองสมัยสมัยแรกปีสี่เก้า มาจากการเลือกตั้งเป็นห้าเดือนโดนรัฐประหารฉีกรัฐธรรมนูญทิ้งตกงานไป พอปีห้าหนึ่งเรื่องใหม่อันนี้จังหวัดละคน ผมได้ อย่างท่วมท้น และทั้งสองครั้ง ผมพูดได้เลยเต็มปากเต็มคำว่าเสียงเดียวผมก็ไม่ยอมซื้อ ผมเองก็เจอนะหัวคะแนนผมใช้คำว่าฐานเสียง โทรศัพท์มาตอนใกล้ๆท่าน ทางนู้นก็ออกแล้วนะ ท่านยังเฉยอยู่ ท่านเอาไงอ่ะ ผมบอกช่วยผมเปล่าช่วย ถ้าช่วยก็ช่วยเอาบัตรแนะนำตัวของผมไปแจกแจกแจก โอ้โหคะแนนคะแนนเสียงผมก็ตกมานะ แต่ผมไปไหนบอกกับพี่น้องประชาชนว่าผมจะไม่มีวันดูถูกพี่น้องประชาชนด้วยการมาแจกเงิน แต่ ผมต้องการที่จะรับใช้ตามหน้าที่สวเนี่ยอย่างเต็มความสามารถโอ้เสียงท่วมท้นครับ ชนะเขาแบบทั้งหมดสมัครเก้าคนนะ แปดคนรวมกันยังน้อยผมคนเดียวเลยครับ เนี่ยผมโชคดีนะว่าผมเอาความดีจนได้ศรัทธาจากพี่น้องประชาชนในจังหวัดปทุมธานี เรื่องสว ที่นครราชสีมาเนี่ย ท่านที่เป็นอยู่ปัจจุบัน ไม่ได้ซื้อเสียงเหมือนกัน ในสวด้วยกันเนี่ยมองปั๊บเห็นลิ้นไก่เลย ที่มาจากการเลือกตั้งคนไหนซื้อเนี่ยมองปั๊บเห็นลิ้นไก่เลย หลีกกันไม่ได้เถียงกันไม่ได้หลบกันไม่ได้จะบอกมาบอกปากมาว่าโอ๊ยผมไม่เคยซื้อเสียงหรอก พูดไปเถอะแต่เรามองเห็นลิ้นไก่ รู้พอเราทราบถึงโยงใยยังไงเพราะอะไร พี่น้องประชาชนบอกเราเองแหละ ทำไมผมบอกโคราชเนี่ยสวโคราชท่านปัจจุบันท่านไม่ซื้อเสียงเพราะผมทราบดี พี่น้องประชาชนบอกผมเองผมไปจังหวัดไหนเป็นไงสวที่นั่นมา โอ้คนนี้ดีนะ ตอนสมัครก็ไม่ซื้อเสียง แต่พอถัดไปอีกจังหวัดสองจังหวัดถามเขาโอ้โห หมดไปเจ็ดสิบล้าน หมดไปสามสิบล้านเขาบอกผมเองอ่ะ ไม่บางทีไม่ได้ถามเขาก็บอก เอ๊ะสวนี่นะมีอะไรที่จะต้องใช้เงินเยอะขนาดนั้น เข้าไปเงินเดือนแสนเศษ ปีหนึ่งก็ล้านสองสมมตินะ หกปีสิบสองหกเจ็ดสิบสองเจ็ดล้านสองแต่อย่าลืมว่าในในระหว่างแต่ละเดือนเนี่ยเรามีค่าสังคมถ้ามาจากการเลือกตั้งแล้วพี่น้องจะต้องสัมผัสกับเราผูกพันกันเช่นงานบุญงานบวชงานแต่งงานศพก็ต้องบอกเราออกพวงหรีดช่วยซอง ขนาดซองละห้าร้อยนะ สำหรับคนมีเงินแต่คนไหนจนหน่อยเราก็ใส่พันหนึ่ง เนี่ยผมแปลกกว่าคนอื่น ถ้ารวยแล้วเราใส่ห้าร้อยก็พอละไปก็เห็นหน้าพอ แต่คนจนเราใส่พันใส่เยอะกว่านั้นก็ไม่ไหวนะครับเพราะงานมันเยอะ ตรงนี้เดือนหนึ่งเกินแสน เกินเงินเดือนนะ ส่วนที่มามาอย่างเงี้ยน้ำมันเนี่ยเงินส่วนตัวจาก การงานอย่างอื่นมาใส่ เอ๊ะแล้วหมดไปทำไมสามสิบล้านห้าสิบล้านไม่เข้าใจมั้ย เออไม่เข้าใจจริงหรือก็จะมีอะไรซิกแซกผมก็ไม่รู้หรือก็ไปจับมืออะไรผมไม่รู้แต่ผมรู้แต่ว่า ผมจะทำงานการเมืองสีขาวเท่านั้นผมไม่รู้พวกนั้นหรอกครับ ท่านครับแล้วนำบัตรที่ผมน้อมมอบเอาไว้นี่นะครับ ผมไม่ได้มาหาเสียงนะเพราะผมไม่ได้สมัครที่นครราชสีมาแต่ผมน้อมฝากเอาไว้คืออย่างนี้ครับ ในกรณีที่ท่านเห็นว่าที่ไหนไม่โปร่งใส หรือว่าท่านเห็นที่ไหนมีเรื่องอยุติธรรม หรือแม้แต่ท่านแจ้งความร้องความร้องเรียนอะไรที่ไหนแล้วไม่ได้รับการตอบสนอง ท่านได้โปรดใช้นำบัตรใบนี้เป็นประโยชน์ช่วยแจ้งผม ท่านแจ้งได้ทั้งโทรศัพท์มือถือทั้งอีเมล ทั้งตู้ปนหนึ่งหนึ่งศูนย์สอง หรือแจ้งไปที่วุฒิสภา call center ก็หนึ่งหนึ่งศูนย์สอง มีแนวทางแจ้งหลายๆอย่าง แล้วพี่น้องครับ หน่วยงานที่ป้องปรามปราบหรือว่า ตรวจสอบเรื่องการทุจริตมีหลายหน่วยงาน อย่างเช่นปปช ถ้าหากว่าเราพบที่ไหนทุจริตไม่โปร่งใสเราต้องเกิดการมีส่วนร่วมเราแจ้งปปช พบการเลือกตั้งที่ไหนไม่มีการโกงเลือกตั้งแจ้งกกต พบที่ไหน ทำงานเวียดบางเงินไม่โปร่งใส แจ้งสตง พบเรื่องอะไรใครรวยผิดปกติ เอ้ข้าราชการคนนี้รับราชการมาทำไมรวยเยอะแยะเหลือเกินเป็นพันๆล้านมาโอ้โหที่ดินเป็นพันๆไร่ แปลก สงสัยแจ้งปปง จะสังเกตว่ามีหน่วยงานเยอะแยะ อะไรที่เรื่อง เป็นคดีพิสดารแปลกๆก็กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือที่เรารู้จักว่า ดี เอส ไอ แล้วถามว่ารู้จักว่าอยู่ที่ไหนโทรเปิดเว็บไซต์ทีก็เจอเข้า Google แล้วพิมพ์ปปงปปชสตงกกตรู้หมดนะครับ มีรายละเอียดทั้งหมดนะครับท่าน เพราะฉะนั้นการมีส่วนร่วมของประชาชนผมถือว่าเป็นหัวใจสำคัญและเป็นกำลังหลักเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ของประเทศชาติ ในต่างประเทศเนี่ย เขาตรวจสอบกันเองระหว่างประชาชน ใครทำผิดนะฮะ จะมีการ แจ้งโดยพี่น้องประชาชน ไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแป๊บเดียวหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาแล้วรวบแล้วที่ทำผิดผิดอะไรผิดอย่างไร เพราะเขาตรวจสอบกันเองแล้วไม่มีใครรู้ได้ว่าใครแจ้ง ดังนั้นจึงไม่มีใครกล้าทำผิดขยะอันนึงจะโยนทิ้งในที่ที่ไม่ควรเนี่ยไม่กล้าโยนต้องเดินไปหย่อนใส่ถังขยะ ถ้าโยนผิดเมื่อไหร่แป๊บเดียวเทศกิจมา นี่แหละครับหูตาสับปะรดเลยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยบ้านเมืองเราจะสงบได้ ประเทศชาติการบริหารต่างๆจะเกิดผลได้ ก็จะมาจากพี่น้องเรานี่แหละครับที่มีส่วนร่วมนะครับ ก็เดี๋ยวอีกสักครู่นะฮะผมจะเรียนเชิญทุกท่านมาตั้งคำถามถามผมบ้างหรือจะด่าผมก็ได้อะไรนะฮะ ในช่วงนี้มีท่านวิทยากรอีกท่านหนึ่งนะฮะซึ่งท่านจะมาพบปะกับพวกเรา ท่านก็เป็นผู้ทรงคุณวุฒิอย่างยิ่งและเป็นที่ปรึกษาในคณะ อนุกรรมาธิการของเรานะฮะเมื่อสักครู่ผมเข้ามาแต่แรกอยากจะเชิญขึ้นมานั่งคู่กันแต่พอดีมองไปมองมาหาท่านไม่เจอสงสัยจะหลงทางแล้วเพิ่งมา ขอเชิญพบกับท่านอาจารย์พลังบุญศรีนุชครับ